ปลานะ
แกงหอย อันนี้อันนี้แกงปลา
ไหนอะ
อันอันนั้นแกงหอยนะ
อ๋อมีหอยเล็กด้วยกับปลาเล็กใครจับได้ นายจับได้นะ นายจับได้เองเลยนะ
แม่จับปลาได้
ไหนดูสิอ้าว
มันตายแล้วมั้ง
จับมันจับมันจับมัน
ไหนจับมาเลย
อ้าวจับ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 อร่อยมากเลยไหนจับไม่ทัน
เอออยู่ไหนอะ
จับได้กล้องแล้ว
ไหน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 
นี่ครับ
นี่ครับ โอ้โหเก่งมากครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาชิวเปล่า ใช่ไหม
ทำไม ทำไมเห็นทำไม
วางวางวางมันบนฝ่ามือลูก
ทำไมนายเห็นทำไมทำไมนายเห็นเห็นกระดูกมันล่ะ
มันมีกระดูกด้วยเหรอ
เห็นกระดูกมันอ่ะนี่นี่ไงกระดูก
ไหน ไหนไหนนะวางไว้เฉย
อืม
นี่นะ
กระดูก
โอ้โห
ทำไมมีทำไมตัวมันใสแล้วก็มีกระดูกด้วยล่ะ
มันอาจจะไม่ใช่กระดูกก็ได้มั้งใช่ไม่ใช่กระดูกไปแล้ว
เรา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 ทำเมนูหอยอะไรดี
ฮะ
เราทำแกงเราทำเมนูหอยอะไรดี
หอยผัดไหม
หอยผัด
ใช่ โอเคไหม หรือทำต้มดี
หอยหอยผัดมาทำไงนะยน
หอยผัดนะ ก็ตำพริกตำกระเทียมก่อน แล้วก็ตั้งกระทะใส่กับใส่น้ำมันนิดนึง
แล้วก็ใส่อะไรอีก
ใส่น้ำมันนิดนึงเสร็จแล้วก็เอาลงไปผัดกับน้ำมันเอากระเทียมกับพริกที่เราตำไว้ไปผัดกับน้ำมัน ผัดให้มันหอมเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่พวกหอยพวกปลาพวกอะไรเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงซอส
มันก็จะอร่อยอะ
ใช
เราทำเมนูกันนี้กันนะ
่ ไหนอันไหน
คือเมนู เมนูผัดหอย
ได้ แล้วเราจะได้หอยที่ไหนอีกล่ะที่จะพอผัด
ไม่ได้โยนไหนเห็นอะไรตรงเนี้ยมันมันแข็งๆอ่ะ
ไหน
เอาขึ้นมาดูดิ
ไหนไหนไหน จับ
นายช่วยเอาออก
จับได้อีกแล้วเหรอ ไหนลองจับดูสิ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่แล้ว
มันคือก้อนอะไร
คนอะไรไม่รู้
นายโยนคะนะเป็นสีรุ้งดูดิ
ไหน
นี่ไง
เออใช่
แล้วเราทำเมนูหอยอะไรดี
ก็ไหนบอกว่าอะไรเมื่อกี้ผัดหอยนะ
ผัดหอย
โอเค
ทำไมตรงนี้เดินง่ายแล้วก็
ผม
นายโยนตรงนี้มีสาหร่ายด้วย
ใช่ เฮ้ย ทำไมมีล่ะ
สาหร่ายไว้ทำอะไร เราทำขนมสาหร่ายกันนะ
ล่ะเป็นแบบไหนล่ะแบบญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นแท้ก็ได้
แบบญี่ปุ่นเหรอ
สาวิญี่ปุ่นเขาจะพูดว่าอะไร
อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ
อาริกาโตะ ก็เซมัต
ครับเอ้ยอาริกาโต
เอริกาโตะยังไงอีก
โอ้อันไหนดูสิมันเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ
เห็นแล้วสีลุงอ่ะ แล้วสีรุ้งอ่ะ อายาไหนสีรุ้ง โหสีรุ้งจริงด้วย อายามือสีรุ้ง
โอ้ยสวยสวยสวย
ตรงทรายเหรอ
อ่า
แมงมุม
ขยุ่มหลังคาไหม
มันเป็นสีรุ้งทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็นสีรุ้งอะไรอ่ะ
เอาไปดูซิมันมีกี่สี
นี่หน่อยมัน ที่หน่อย
เจ็ดสีเปล่า
ฮะ
นับดูซิได้เจ็ดสีไหม
เจ็ดสีไหม
ไม่ไม่อยากไม่อยากนับ
นับดูซิ สีม่วงสีแดง สีเหลือง สีเขียว ตรงไหนล่ะ
ขอลงแช่น้ำก่อน
โอเค bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
มองก่อนมองก่อนมองก่อนก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ครับเจอกันใหม่ครับบอกงี้เจอกันใหม่ครับ
โอ้เจอกันใหม่ครับโอ้ยมันลื่นมากเลยนะยุน
โอเคครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับ
ไม่กล้าเดิน